ฮึบ ยังแต่วิทย์นี่มื้ออื่นวิทย์นี่สร้างน้ำเขาแล้ว
โดย
ว่าหันเวียดบ่มี ไป พี่น้องเอ้ย
ต่างกัน
น้องสอนว่าคิดว่าสิตั้งบอลใดวิทย์นี่ คอยเบิ่งหาตั้งบอลใด มันก็ซ้ำไปเลยเด้เพราะว่าเนี่ยมันสูงเลย
อืม
นี่ติดใส่นี่ กลับใส่นี่ พอดีถ่วมหัวเจ้าพอดี
โดย
ส่วนบล็อกมาเพิ่มอีก20ก้อนแล้วก็ แป้น3แผ่นแป้นลมแล้วก็ซื้อท่อมา ปึ๊บไป หาแมทใหม่งามเลยพี่น้องเลย แล้วไปแท้อะไรน้องซ้อนเลยมื่นสร้างกับเฮ็ดแหละ มาพี่น้องเลยขอสู่ EP ต่อไปสำหรับคลิปน้องสอน เก้างอนงอกระบาดนี่พี่น้องเลย ช่วงค่ำมาจากออนเพลียแล้วบาดนี่เนาะ มันเมื่อยพี่น้องเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานกันแม่นและเนาะน้องบ่เฮ็ดแต่เช้าแต่เช้าเลยเอาท่อระบายอากาศ
โดย
เพื่อบ่ให้มันระเบิด
โดย
<laughs> ฮึบ ยังแต่วิทย์นี่มื้ออื่นวิทย์นี่สร้างน้ำเขาแล้ว
โดย
ว่าหันเวียดบ่มี ไป พี่น้องเอ้ย อึบอึบ โอ้สิแล้วแล้วเนาะ
โดย
โอ้แล้วแล้วมื้อนี้ก่อเนี่ยเบิ่งตามเบิ่งนี่พี่น้องเอ้ย ฮึบ สวัสดีช่าง โอ้คะแนนแต่มีใบกล้วยบ้างให้เนาะ
ฮ้อนแดดยามนี้
<laughs> ฮอนแดด
ฮ้อนแดดฝนตกนะ
โดย นี่แหละวิทย์มามล้างมือ
โดยสบายดีเจ้า
เพราะว่าเขาโดยสบายจังซ้อนเพราะว่าเขาต้องเอาดินเขาก่อนเนาะ จังเทจังใช้วิทย์ แม่นบ่เขาต้องวิทย์ก่อนบ่ ต้องวิทย์ก่อนแน่เนาะ จังเอาดินเขาบ่หรือว่าดินเขาก่อน
บ่เบิ่งอันก่อนเบิ่งอันหัวมันก่อน เอา
โควิดนะ
เอาไปต้มมันขึ้นไปนะข้อห่านบ่หรือว่า ต่างกันเด้
น้องสอนว่าคิดว่าสิตั้งบอลใดวิทย์นี่ คอยเบิ่งหาตั้งบอลใด
ฟังบอลนะ
สินั่งบอลใด นั่งอยู่พี่บ่
โดย
นั่งอยู่พี่เนาะ
โดย
เข้าไปปุ๊บนั่งรีอยู่พี่เนาะ
โดย
นั่งรีอยู่บ่อนนี้
โดย
บ่อนนี้บ่อนอาบน้ำเนาะ
โดย
โอเค บอกสร้างเพิ่น ไปสร้างอยู่นี่เด้อ ยันว่าน้องสอน บางเทื่อนั่งอยู่นี่ลืมอัดประตูเนาะบ่ลืมล็อกประตูซะเนาะ
เออ
เปิดเข้าว่าว้าย นั่งโจโคอยู่เนาะ
เออ
<laughs> เมื่อกี้แป๊ะบล็อกมาตื่มบ่
โดยสาวก่อน
บล็อก 20 ก้อน โอเค ถือว่าห้องน้ำห้องนี้พี่น้องเอ้ยน้ำเบิดบล็อกไป220ก้อน เนาะจื้อไว้บานนี่พี่น้องเอ้ย2 เมตรคูณ2 เมตร 50นี่ประมาณนี้220ก้อนดินบล็อกเนาะ อันนี้ท่อ บอล น้องสอนปลดปล่อยลงไปเนาะ จุ้มลงลุ่มพอ อันนี้บอลของงอ กับสวม จุ้มลงไป ตัวนี้จะว่าเป็นยังตัวนี้ตัวหน่อย
ตัวใด
ตัวหน่อยจะว่าจะใส่จะว่า
ใช้ระบายอากาศมันเอาตามโพด
ฮะ
ตาม
โอ้ยโอ้ยไฟจะไปดมนี่เนาะ อยู่ดม ห้องน้ำก็แห้งต่ำๆหนึ่งใส่ไปเลย
ใช้สูง
<laughs> เดี๋ยวแล้วสำเร็จสวัสดีเอาซื้อตัวสูงๆพอด เขาขายเป็นแมทสูงๆเลยอย่ามันโค้งบาดเนี่ยมันงอ เลยเอาตัวนี้แหละ
จำได้ยาว
มาตั้งใจบอลนี่พี่น้องเลย แล้วระบายออกมาบอลนอกดิ บ่สูงบ่ต่ำน้องสอน นี่ มันก็ซ้ำไปเลยเด้เพราะว่าเนี่ยมันสูงเลย
อืม
ติดใส่นี่ กลับใส่นี่ พอดีถ่วมหัวเจ้าพอดี
เดี๋ยว
เรียบร้อยเนาะ
อืม
เอาพี่น้องไว้เนาะ คือว่ามือไม่จะหน่อยมาเด้อ ไม่ น้องสอน
โดย
เอาไว้ก่อนบอกก่อน ไว้หันก็ได้เนาะบ่เสียดอกเนาะ เอา จ่ายเงินเพิ่นเด้อ
เลย
ผมมีอะไรประคัดดอกให้เพิ่น
เลย
<laughs>
จับก่อนเอาไปขี้ก่อน
เอา อุ้ยขาซึกมากแล้วแล้วกินสม เพิ่นกินสมพี่น้องไอ้ผู้แรงก็ป้าแหละ <laughs> โอ้ แรงกุนๆโอ้ยเอาอดเอาจักหน่อยพี่น้องเอ้ย อดเอาอีกจักหน่อยก็แล้วแล้วละ ไปแล้วพี่น้องเอ้ยขาซึกมากเลย โอ้ย เอาพี่น้องได้ก่อนอื่นมาบุญสารวันกลับทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องเนาะ สบายดีหมู่เพื่อนกันเบิดสุขุสุคนพี่น้องเอ้ย FC ผู้ใหญ่ใจบุญเบิดทุกท่านเนาะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube บ่าวบุญสาละวันพี่น้องเอ้ย บินที่3เนาะ สำหรับเพจของงานบางสอนเบิดไป 1,600,000 เนาะ ไม่ ไม้นี่ก็7เส้นไม้48เนาะ ส่วนบล็อกมาเพิ่มอีก20ก้อนแล้วก็ แป้น3แผ่นแป้นลมแล้วก็ซื้อท่อมาเป็นอย่าง200,000 3อันเนาะ พอดี ตกอยู่1,600,000เนาะ1,000กว่าบาทพี่น้องเอ้ยเนาะ รวมๆแล้วก็ สิเข้าหมื่นนะพี่น้องเอ้ยเนาะ ประมาณ 7-8,000 บาท มาลุ้นกันเนาะสิเบิดเท่าใดห้องน้ำน้องสอนพี่น้องเอ้ย ดูให้จดแต่ละบิลไว้เนาะ มื้ออื่นเฮ็ดโครงหลังคามื้ออื่นเนาะ
ลงค่ะ
ใหม่จะมาสั่งมาแหละ จะเอารถเพิ่นมาส่ง มาให้น้องเพิ่นเอาดินทรายเขา เนียบเนาะอ้ายเจ้าเฮ็ดสร้างปูนเนาะ มาเฮ็ดมาจักปีแล้วอ้ายเชียง ฮะ
ประมาณ15 ปีนี่ละ
15 ปี
อ่า
เฉพาะเฮ็ดกับเกี่ยวกับสร้างอะเนาะ
อ่า
อ๋อบ่แม่นธรรมดาพี่น้อง15 ปี
อืม
ตอนนี้อ้ายเชียงจักปี
ตอนนี้บ่
แม่น
40 46นี่แหละ
46ถือว่าเฮ็ดตั้งแต่อายุ31เนาะ แม่นบ่ เฮ็ดแต่อายุประมาณเฮ็ดตอน
อืม
กำลังสร้างครอบครัวนะเนาะ
เป็นหมดนะ สร้างน้อยสร้างแหล่แล้วปูนนั่นเป็นหมดนั่นแหละ
สร้างน้อยสร้างแหล่เนาะเป็นเบิด
อืม
เพิ่นถ้าว่าบ่มีงานนอกก็ ประจำอยู่วัดเนาะ
นั่นแหละ
มีงบทางยามเพิ่นก็จ้างต่อไปเนาะ
รอถ้าอันกระเบื้อง
กระเบื้องยังบ่มีบ่
ยัง
กระเบื้องบ่พอ
นั่นแหละกระเบื้อง
โอ้
สั่งให้ได้ติดหนี้ว่าซั่นนะ
<laughs> ติดหนี้สร้างอีกเนาะ เอายาก็
ว่า
ถ้าทางญาติโยม โปรโมทนามาพู้นแหล้วเนาะ จังค่อย
หยอกๆซื่อ
ว่าสร้างสาพัฒนาทางวัดแหน่พี่น้อง
ๆมาทางนี้มันทางยากเนาะ
อืม ปึ๊บ เอาพี่น้องเลยเนาะเดี๋ยว ติดตามรับชมกัน หลายผู้หลายคนบอกว่าให้ทางบ่าวบุญนี่ ซื้อเป็น ประตูสำเร็จรูปพี่น้องก็คือประตูที่ว่าเป็นพลาสติกเนาะ แต่ว่าหาบ่มีพี่น้องบ่มีขายแถวนี้เนาะ นอกจากมาแต่พูนสะหวันนะเขตหรือว่าเซโน พี่น้องเอ้ย มันกระเทินเสียถ่าสร้างกระเสียถ่าก็เลย บ่ได้วางแผนมาก่อนพี่น้องก็เลยซื้อ อยู่ บ้านดงเอาเนาะแถวบ้านน้องสอน ยันว่า มันถึกน้ำยันหน้ายันไม้มันผุมันพังพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็แม่นความทางป้าลุงเพิ่นบอกอยู่เนาะทาง FC บอกถูกต้องเนาะ แต่ว่ามันก็สิได้หลายปีอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะ คือห้องน้ำเพื่อนบ่บุญคือกันพี่น้องถ้าบ่บุญซื้อตอนเฮือนเถียงนาหลังเก่าเนาะ ซื้อเป็นพลาสติกมานี่ก็ ทุกอย่างพี่น้องถ้าเราบ่เบิ่งบ่อันนี้ก็ บ่ทนคือกันเนาะ ของน้าบุญก็บ่ฮอด2ปีซ้ำพี่น้องมันผุมันพังมันเจาะรูถ้าว่าเจาะรูผิดหนึ่งก็ผิดไปเลยนะพี่น้อง แต่ไม้ก็ทนนานพอสมควรงามพี่น้องเอ้ยเนาะ ไว้เอาไปเอาเป็น ห้องน้ำ เชนะพี่น้องบุญก็สิไปเก็บ ข้อมูลที่ป้าลุงแนะนำ FC เนาะให้เขาซื้อเป็นพลาสติกเอาพี่น้องเอ้ย สูงดีเลยพี่น้องเอ้ย2 เมตร2 เมตรกว่าไปแล้วห้องน้ำสูงเลยเนาะ รวมทั้งเทคานเท2 เมตรกว่า ถือว่ามื้อนี้ก็เสร็จสิ้นในการก่อมื้ออื่นมุงหลังคา สั่งสังกะสีมาให้เพิ่นเลยเนาะ แล้วก็ส่วนทาง เฮือนของ น้องทานและน้องไม้พี่น้องเอ้ยเนาะหลายผู้หลายคนก็ให้แนะนำ ให้เอาแผ่นไม้ชะล่าเป็นสีเดียวกันกับเฮือนน้องสอนพี่น้องเอ้ยเนาะก็คือสีนี่แหละเนาะสี ทางบ้านเขาเอิ้นว่าสีตับหมูพี่น้องเอ้ยเนาะ สีเลือดหมู สีตับหมูสีแดงช้ำ เนาะ เป็นสีนี้เด้อว่าซั่นเนาะ ทางเราก็สิ แจ้งทีมงานปรึกษากันอีกเทื่อหนึ่งพี่น้องเอ้ย แล้วก็ส่วนเรื่องหลังคาพี่น้องเอ้ยเนาะหลังคาเฮือนน้อง ท่าน้องไม้นี่ ทางบนว่าสิเอาเป็น สีน้ำเงินเนาะสีเดียวกันกับเพื่อนน้องน้ำพี่น้องเลยเนาะ สีเดียวกันคือห้องน้ำเลย พี่น้องคิดว่าใดๆเนาะ คอมเมนต์มาบอกกูบนเด้อเนาะคักอยู่บ่ เพราะว่าให้เป็นสีนี้แล้วจะเป็นสีน้ำเงินมันตัดกันนะพี่น้อง เอาจะไปแจ้งข่าวทาง น้องท่าน้องไม้อีกเนาะพอดีทางพี่ชาลีเช้งก็จะได้ ซอยทางด้านหลังคาเติมเนาะแผ่น อาโลซิงเนาะเป็นทีกำบัง บอดจุดสูงเด้อเนาะทางอ้ายชาเล้งอยู่ทางต่างประเทศเนาะทางน้องชายคนนี้ก็จะได้ จัดการเนาะซื้อแผ่นหลังคา ให้กับ น้องทาและน้องไม้สองไอ้น้อง เพื่อเป็นที่กำบังแดดกำบังฝน ให้กับ น้องเพิ่นเนาะเป็นเพื่อนหลังนั้นพี่น้องโอ้ยเนาะคักๆๆเนาะจังได๋ก็ขอบคุณขอบใจหลายๆ ทางพี่ชาลีเชงหลายๆเนาะ ขอให้ชีวิตอ้าย สูงส่งเนาะมีชื่อเสียงสูงส่งแล้วก็อยู่ดีมีแฮง เป็นมีความสุขเนาะใน ครอบครัวของพี่ตลอดไปพี่น้องเนาะ ที่จะช่วยทาง น้องพาน้องไม้เพิ่นพี่น้องเอ้ย เรียบร้อย
เลย
โอ้ขาซึก มาแล้วพี่น้องเอ้ยจนเมื่อย
เลยสวัสดีครับ
โอ้สบายดี จนเมื่อยเนาะแล่นไปห้องน้ำพี่น้องเอ้ยไปป้าไว้ห้องน้ำซะ ยุงหลายบ่
เลย
หลายไหมว่ายุงเนาะ
ตาย
เออ ไปได้ซองบ่เห็นบ่
เห็นและ
บ่เห็นเห็นแต่หัวแหล้วไปซองเมืองเห็น
ตอกหน่อยหนึ่งนี่ก็เห็นเลย
ฮะ
ตอกหน่อยหนึ่งนี่เห็นเลย
อ๋อตอบเลยดิ
อืม
โอ้ยพระเอกช่างให้จะมาซองมึงแท้ อยากผู้สาวมาซองมึงบ่ เออเดี๋ยวมีทางหรอกไว้เสียซองเลย ทำนี้แหละ เอามีแท้รอท่าไม่ย้อนจักหน่อยเวลาคนมาส่งแล้วซอย เบิ่งนำกันอีกเทื่อหนึงพี่น้องเนาะ อย่าลืมปิดใจหลายๆพี่น้องเอ้ย มาแล้วไม่พี่น้องเอ้ย จอดเลยจอดจอดจอด จอดนี่จอดอยู่นี่ น้องสอนกำลังเอารถสร้างไปแปลงพี่น้องเอ๋ยเนาะเพราะว่าน้องสอนเอารถสร้าง <laughs> ไปบรรทุกบล็อกเฮ็ดให้ รถสร้างเพ่เลยบาทนี่พี่น้องพังเนาะต้องรับผิดชอบรถสร้างอีกแล้วบาทนี่งานนี่น้องสอน <laughs> ไม่48 7โตเนาะ แป้น3ไว้นี่เลยน้องชาย ข้างห้องน้ำไปแล้ว มาแล้วน้องสอนมาแล้ว เป็นโทษไปน้องสอนเป็นโทษมื้อนี้พี่น้องเอ้ย โอ้ยได้บ่ลูกปืนน่ะ
ได้
ลูกบี้น่ะ
ได้
เอารถสร้างไปซ่อมพี่น้องเอ้ย ปึ๊บไป หาแม็กใหม่งามเลยพี่น้องเอ้ย แล้วไปแท้แล้วน้องสอนเอ้ยมื้อสร้างก็เฮ็ดแหละ ยุ่ม ไม่มารอบค่ำเนาะในเวลา4 โมงแรง4 โมงครึ่งแล้วพี่น้อง ค่ำแล้วเนาะสร้างกับพอดี เรียบร้อยเนาะในการ ก่อห้องน้ำ เนาะ เลิกงานจักโมงนี่บ่าว เลิกเวียกโมง5 โมงมันเลิกเวียกพอดีเลิกเที่ยวนี่พอดีเลิกเลยเนาะ
เลือกเลย
ส่งเที่ยวนี่เลิกเลย ใหม่อย่างดีเลยพี่น้อง <laughs>
ฟังถามเข้าก่อนมามือถือ
มันจะไม่ซื้อ แผ่นล่มตัวนี้ เป็นล่มสาม อันสามเซต โอเค ขอบใจ จ่ายเรื่องเงินเด้อ อันนี้ให้เราซ้อมคัดดอกให้ <laughs> เฮ็ดจังได๋บัดนี้ รถช่างไปแก้บล็อกบ่
โดย
จักก้อนแกมาทราบก้อน
สาวก้อนแตกดีเลย
แตกบีแตกเลย
โดย
ไปซื้อเซบีเท่าไรบาทนี่
30
30เนาะ
โดยยัง70 นั่น
นาง 70พี่น้องเอ้ยเนาะ น้องสอนรับผิดชอบเนาะแต่ว่าอ้ายชายจ่ายเงินให้พี่น้องเอ้ย <laughs> โอ้เป็นหยังเนาะเฮาก็ยืมรถสร้างเพิ่นตลอดอยู่พี่น้องเนาะ
โดย
ก็ซอยเพิ่นเฮาเฮ็ดผิด เฮาเฮ็ดเป็นเพลงเราต้องรับผิดชอบให้เพิ่นเนาะน้องสอนเนาะ
โดย
มาเบิ่งงานตอนนี้บาดนี้ เรียบร้อยเนาะ
โดย เรียบร้อย
เดี๋ยวมื้ออื่นมันแห้งมาแล้วก็ โค้งบาดนี้ มื้ออื่นจะซื้อโถส้วมมาแล้วก็แผ่นสังกะสีอันนี้มีแล้วแผ่นหนึ่งเนาะ พอดีละ ซื้อมาเติมอีก ประมาณอีก3แผ่นผมยัก4แผ่นพอแล้ว
โดย
ใช้ไปแป้งใช้
ใช่ยังไม่แปลน
แผ่นลมเนี่ย
เป็นลมบ่
นี่แหละนี่ แผ่นข้างไอ้แผ่นลม แต่ว่าลมมามันเพิ่งสังกะสีจะไปได้
โดย
<laughs> บ้านเจ้าเอิ้นมันยังแบบนี้ จัก
เป็นลมเลย
แผ่นลมเด <laughs> เอาจักหน่อยกะ สินะฮะเหงื่อแห้งน้องสอนจักหน่อยนั่งพักผ่อนจักหน่อยเนาะไปเบิ่งรถสร้างก่อนไป เนาะซ่อมอยู่ใกล้นี่พี่น้องเลยเนาะไป สั่งเสียง นั่งถ่าก่อนจักหน่อยเด้อ ไปแป้งรถให้ก่อนกำลังซื้อบีมาใส่อยู่ เรียบร้อยเนาะ
แล้วก็มื้อขึ้นโค้งเลยมุงเลย
มีแต่ มือขึ้นโค้ง มุงเลยเนาะ ขึ้นโค้งแล้วก็วัดสังกะสีจักแผ่นจักแผ่นเนาะ มีแต่แผ่นหนึ่งเด้อเนี่ย ซื้อมาอีกประมาณ2 เอ้ย3
มุงแล้วแล้วก็เทพื้นเลย
มุงแล้วเทพื้นแล้วก็สาบเนาะ
ครับ วางท่อวางหยังได้แล้ว
มื่นโอ้จากแล้วและมื่นเนาะ
ผมบ่ได้ไปทางใด
บ่ให้ไปทางใดแล้วอยู่นี่แหละ มือแต่มือวัดเสาร์แล้วจังไป
โอ้จังได๋เขามาซอยอีก
ให้เขามาซอยคือว่า
แล้วว่าโบกโบกโบกเลย
เทไปน้ำโบกไปน้ำ ซ้ายนี่ญาติของพ่อเนาะ
เฮ็ดก้อนหนึ่งเนาะ
เอาอีกเม็ดก้อนหนึ่งเนาะ เม็ดก้อนหนึ่ง
เทื่อเขามาพอเขาบากไม้แล้วมื้ออื่นนี่ แล้วมันนี่นะเขาบากไม้
บากไม้มันนี่น่าจะแล้วมืออื่นประกอบ
เขาประกอบแล้วเดี๋ยวนี้นะ สิแล้วเราได้ประกอบ ไปอยู่พุ่นสองคนอยู่พี่สี่คนพอดีแล้วไว้เลย โบกพร้อมนะโบกมันแล้ว
เอาแล้วห้องน้ำก่อนเนาะ
เฮ็ดหลังคาก็เฮ็ด
เปิดหลังคาก็เฮ็ดโอ้แสดงว่าเสียให้แล้วมืออื่นเศร้าพร้อมใช้งานแล้วได้ต้องสอนมือนี่
โดนอย่างละ
ให้ต้องสอนแหงแล่นเขาแต่ ป้าพี่น้องเอ้ยบ่บุญมาเมื่อกี้ก็แล่นเขาป้า นี่สิไม้แล้วเขาก็ได้
จากของเขา
<laughs> โอ้ย
โอ้ยลูกเอ้ยหา
กินน้ำ ตำกล้วย
รู้จักดี
ตำกล้วยนี่เด้เห็ดเส้นเพิ่นพี่น้องน้องสอนก็ได้
โอ้ยกูเอากูใจ
นี่เด้ออุปกรณ์สร้างนี่เด้อ ปันผับครับอันนี้
ตำเมี่ยงตำเมี่ยง เอาไว้ดีๆเลย เด็กน้อยเก็บไปเลย
โอ้จัก
บ่ยากแล้วเพื่อนน้องสอนนี่บ่มีหยังเสียเนาะ
ปีหน้าก็ได้นะ
ไปย่างไปเบิ่งให้สร้างไป ไปเบิ่งรถให้สร้างก่อนไปจันฟ้าวสร้างเพิ่นจากเมื่อเด้อ ไปพี่น้องเอ้ยเนาะ น้องสอนเป็นโทษแล้วพี่น้องเอ้ย ไผเป็นคนขับนะ
ค่อย
บ่
ค่อยขับเวลาที่
เจ้าขับ คนขับแล้วเป็นโทษเนาะ
ดู
แล้วโอ้ยบอกไว้จะได้สร้างก็ได้
แล้วเลย ห่วย แม่นบ่นี่
มันใช่ไหมแล้วบ่ชาเก่านี่
เมื่อกี้ไปพ่อสร้างจวดแล้วพ่อสร้างแป้งรถจวดกลัวอีกบาดเนาะ
ไว้แท้ โดย
<laughs> เรียบร้อยเด้บาดนี้พี่น้องเอ้ย น้องสอนเป็นโทษเด้อพี่น้องมื้อนี้เด้อ
แล้ว
เฮ็ดโทษเพิ่นเพ <laughs> เปลี่ยนแต่ตัวนี้มันเนาะ
แม่นดีสุดได้
ให้ขามือสร้าง
เท่าไหร่ค่าสร้างน่ะ เอาแล้วไปใต้ยังมาสมตลอดแท้นี่เนาะ
โดย
ขอบใจหลายเนาะน้องชาย
ทำหน้าที่เอ้ยช่วยๆกัน เอ้ยใส่ลิ้นให้เรานะซอนเอาขึ้นก่อน ใส่ครับ
เอาไป
ใส่ลิ้นให้อีก
ทำนอกนี่หน่อยแล้วให้ได้เปื้อนบ่เทือน
ครับ
มันกินบ่ได้
รอด่าส่งให้น้อย
โยดาขึ้น
ครับ
โอ้
พอได้โอ้ยรถมันสิเพกูเก่าแล้วนี่ เอ้โอ้ยสบายดี
สวัสดีเพื่อนละ
เอาไปน้องชายเดี๋ยวได้บาทนี่
เอาขาคำลงก่อน
หน้าที่ โอ้ยคอยลืมตา
จนว่ามันคามีแตก
ลืมครับ
เอาลองทดลองมึง แต่นักโทษเลย
ส่งรถให้ตาก่อน
ไปส่ง
ค่อยค่อยรถสิเพ
ไปโอเคพี่น้องเอ้ยเนาะกะ เสร็จสิ้นเนาะทั้งอ้ายเพิ่นน้องเพิ่นกับบ่ได้เอาเงินช้ำพี่น้องแปลงให้แล้วล่ะเนาะเพราะว่ามันน้อยนึง เนาะเพิ่นก็เลยแปลงให้เป็นทางลูกในบ้านพี่น้องเนาะที่ว่าเพิ่นซื้อได้ ซื้อไม้ซื้อตอกเนาะอุดหนุนซอยเราโดยมาตลอดพี่น้องเพิ่นก็พิเศษให้เนาะ แปลงรถให้ฟรี พี่น้องเอ้ย เรียบร้อยแล้วสร้างเด้อ เรียบร้อยแล้ว
คือแปลงอัน จรวดคือแปลงรถ
มือแปลงขอว่าสร้างเฮ็ดของน้ำจวดและสร้างแป้งรถแห่งจวดกว่าเจ้าอีกบาท เพิ่นหันลูกบี้ใส่แล้วก็แล้ว พอมีเครื่องมือครบเนาะ
โดย
ยิงตาดใส่ก็แล้วพี่น้องเอ้ย ฮะโอเคพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้ก็สิได้ขอจบก่อนได้บาทเนาะ
โดยสบายดีเจ้า
ขอบใจเพิ่นเวลาเนาะซื้อไม้ซื้อตอกมาให้น้องสอนเนาะ
โดย
มีแต่มื้ออื่นมาลุ้นนำกันอีกเนาะสิได้ซื้อแผ่นสังกะสีอีกจักแผ่น เนาะแล้วก็รุ่นกับน้องห้องน้ำน้องสอนสิแล้วในมือเดียวหรือบ่เดี๋ยวติดตามรับชมกันมื้ออื่นพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้ก็สิได้ขอลำลาพี่และน้องเพียงสนิทก่อนพี่น้องไงเนาะขอบคุณขอบใจ พ่อแม่พี่น้อง FC เบิดทุกท่าน ที่ขอมาส้มเนาะ เป็นกำลังใจกับน้องสอนโดยตลอดมาแล้วกัน ทางทีมงานสายบุญสามก๊กสามเคยพี่น้องเลยเนาะ เอาขอบคุณคุณขอบใจหลายสำหรับคลิปนี้ไปแล้วพี่น้องสบายดีกันเบิดสุขุสุคนพี่น้องเลยร่างอยู่ดีไม่แห้ง บ๊ายบายพี่น้อง